ก็สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ก็ มีคนนะครับสอบถามเข้ามานะครับ ว่าผมมีความคิดเห็นยังไงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการฟาร์มเนาะ ที่ใครหลายๆคนหลายๆท่านนะครับ สอบถามเข้ามานะครับ ก็ การที่ใช้ตัวละครสี่ลูกไฟนะครับ ในการฟาร์ม ยี่สิบแปด ยากนะครับ หนึ่งเลยนะครับ การที่คุณจะทำให้มันถูกต้องนะครับ คือตัว damage ของคุณนะครับ ต้องใส่เป็น รูนกฟ้านะครับ แล้วก็เป็นคิ ร้อย แล้วก็คิ dam ประมาณสัก สองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ ว่ากันไปนะครับ ถ้าเกิดอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ มันเป็นการฟาร์มที่ถูกเนาะ เพราะว่าตัว ที่ใช้สีลูกไฟนะครับ มันใส่นกฟ้ามา มันมีลูกไฟในตัวมันเองนะครับ แล้วก็มันก็เล่นจบได้โดยที่คุณไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนไอเอาตัวดารุมะเนี่ย ไปใส่นกฟ้านะครับ คุณไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนให้ดารุมะมาใส่นกฟ้า อย่างนี้คือการฟาร์มที่ถูกแล้วก็ดีนะครับ แต่ต่อมานะครับ <coughs> มันจะมีการฟาร์มที่ผิดแล้วก็ไม่ดีอยู่นะครับ ยังไงนะครับ การฟาร์มที่ผิดแล้วก็ไม่ดีนะครับ คือ คุณนะครับ ตัว damage ของคุณที่ใช้สี่ลูกไฟเนี่ย คุณทำมิตมะนกฟ้า คีดำคีร้อยให้มันไม่ได้นะครับ คุณเลยต้องไปพึ่ง เจ้าตัว ดารุมะนะครับ ให้ใส่เป็นนกฟ้ามานะครับ หรืออะไรก็ช่างนะครับ ที่ใส่เป็นนกฟ้ามานะครับ แล้วคุณก็ยังฟาร์มแบบว่าช้ากว่าเซเมด้วยนะครับ อย่างนี้ผมเรียกว่าการฟาร์มที่ผิดแล้วก็ไม่ควรไปทำอย่างยิ่งนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะมันเสียเวลานะครับ มันเสีย จุมันเป็นเรื่องจุกจิกอะครับ ที่คุณต้องกดเข้าไปนะครับ ฟาร์มเสร็จคุณต้องกดกลับมาหน้านี้หน้านี้นะครับ แล้วก็ต้องมานั่งเปลี่ยนมิตมะนะครับ แต่ถามว่าใครไม่แคร์เรื่องนั้นก็ไม่เป็นไรครับ คุณไม่แคร์เรื่องเวลาที่คุณต้องกลับมากดกลับมาปุ๊บกดเข้าหน้านี้นะครับ กดตัวดารุมะนะครับ กดเอา มิตมะนกฟ้าให้มันแล้วครับ แล้วก็กดกลับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดออกมาฟาร์มนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ ซีเรียสเรื่องนั้นก็ไม่เป็นไรครับ คุณก็ทำไปนะครับ แต่ผมจะมาบอกนะครับว่า นกฟ้าเขาใส่มาทำไมนะครับ เขามีจุดประสงค์อะไรในการที่ใช้ตัวละคร สี่ลูกไฟในการฟาร์มนะครับ <coughs> ถ้า คุณฟาร์มแบบนี้นะครับ แล้วเป็นตัวธรรมโมะแบบนี้นะครับ แล้วคุณฟาร์มอย่างนี้ แล้วคุณยังจะฟาร์มหลังเซเมอีกนะครับ แล้วคุณยังจะต้องไปเอาดารุมะใส่นกฟ้าอีกอย่างนี้นะครับ ผมไม่แนะนำนะครับ ผมไม่แนะนำเป็นอย่างยิ่ง เพราะอะไรนะครับ เพราะคุณฟาร์มเนี่ย คุณเห็นปะ คุณใส่นกฟ้ามาสิ่งที่คุณต้องได้คือคุณต้องฟาร์มให้มันเร็วกว่าเซเมนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องมาฟาร์มหลังเซเมอย่างนี้นะครับ ฟาร์มหลังเซเมอย่างนี้ คุณเอาตัวที่ใช้ลูกสามลูกไฟนะครับ มาฟาร์มนะครับ คุณจะได้ฟาร์มแบบไหลๆด้วยนะครับ คุณไม่ต้องมาคอยเสียเวลาไปเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนจอเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนจอเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนจอ ไปใส่นกฟ้าให้ดารุมะ ไปใส่นกฟ้าให้ดารุมะ คุณไม่จำเป็นนะครับ คุณไม่ต้องทำโอเค เดี๋ยวผมจะเปิด อี เอ็กซ์ พี แล้วคุณก็ดูนะครับ <coughs> เดี๋ยวเอาเป็นตัวดารุมะสองดาวอยู่ไหนวะ โอเคดารุมะสองดาวนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับใส่นกฟ้ามา เนี่ยคุณดู อี เอ็กซ์ พี นะครับ มันทำค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ดูดิ คุณกดตาหนึ่งนะครับ ได้ ห้าพันห้าร้อย ห้าห้าสี่สี่ นะครับ อันนี้แบบว่า buff แบบปกติทั่วไปเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ buff ของกิลนะครับ แล้วถ้าเกิดยิ่งคุณมี buff เยอะ คุณก็จะมี อี เอ็กซ์ พี ที่ได้เยอะขึ้นไปอีกนะครับ พอคุณได้เยอะนะครับ อีตัวดารุมะขาวพวกเนี้ย มันจะได้เวลได้ไวมากๆนะครับ เวลของมันอ่ะจะทำได้ไวมากๆนะครับ เนี่ยผมกดสองตาเวลสิบเอ็ดแล้ว แล้วเมื่อคุณกดกดกดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ พอมันเวลไวนะครับ พอมันเล่นจบนะครับ ดารุมะของคุณเลเวล max ไปแล้วอ่ะ คุณก็ต้องเสียเวลานะครับ <coughs> กดกลับ เข้ามาเปลี่ยน เอเข้ามาเปลี่ยนเป็นดูนกฟ้าให้มันนะครับ แล้วก็ต้องกดกลับไปอีกนะครับ แล้วคุณจะต้องทำอย่างเงี้ยทุกๆครั้งที่เจ้าตัวดารุมะของคุณเลเวลตันนะครับ ผมเชื่อได้ว่ามันเป็นเรื่องที่จู้จี้จุกจิก แล้วก็ละน่ารำคาญมากนะครับ ในการทำอย่างนี้นะครับสำหรับคนที่แบบว่าถามผมมานะครับ ว่ามันยังไงนะครับ มันก็มันจะน่ารำคาญอย่างนี้แหละครับ แต่มันก็จะมีการฟาร์มอีกแบบหนึ่งนะครับ ว่า <coughs> ใส่นกฟ้ามาแล้วทำยังไงล่ะนะครับ ถามว่ามันเป็นเรื่องจู้จี้จุกจิกไหมในการที่ต้องกลับมาเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้า ใช่ครับ มันอาจจะจู้จี้จุกจิกนิดนึงนะครับ แต่มันก็ยืนหยวนกันได้นะครับ เพราะว่าแค่คุณกดเปลี่ยนหน้ามาเปลี่ยนหน้ามาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ทำให้คุณเสียเวลาอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ ต่อมานะครับ คุณใส่นกฟ้ามาแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำให้ได้นะครับ ในการที่คุณเสียสละเวลาของคุณอ่ะ ให้มาใส่นกฟ้าให้เจ้าตัวดารุมาแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำให้ได้คืออะไรนะครับ คือคุณต้องฟาร์มก่อนเซเมครับ คุณต้องฟาร์มก่อนเซเมนะครับร้อยยี่สิบแปดโอเค <coughs> คุณต้องฟาร์มก่อนเซเมนะครับยังไงนะครับ เมื่อคุณเสียสละ เวลาของคุณนะครับไปใส่ดารุมะเอ้ยไปใส่นกฟ้าให้เจ้าตัวดารุมะแล้วนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำให้ได้คือฟาร์มก่อนเซเมให้ได้นะครับอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ คุณเสียเวลาใส่นกฟ้ามาแล้วคุณต้องฟาร์มก่อนเซเมให้ได้ เนี่ยอย่างเงี้ยคือการใส่นกฟ้ามาฟาร์มที่ถูกต้องนะครับที่ถูกต้อง เนี่ยคุณก็กดไปนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยคือการใส่นกฟ้าฟาร์มที่ถูกต้องนะครับ เพราะอย่างน้อยนะครับมันก็ตอบแทนให้คุณโดยการที่คุณอ่ะ มีความเร็วกว่าเซเมนะครับมันก็ทำให้คุณฟาร์มได้เร็วขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดคุณนะครับ จะฟาร์มช้าๆแล้วเอาพวกตัวสีลูกไฟมารอ buff เซเมอีกนะครับ คุณนะครับเอาตัวแจกอย่างพวกทามะโมะหรืออย่างตัวคุโรโมโจเนี่ยไปฟาร์มนะครับคุณฟาร์มได้ลื่นๆฟาร์มได้ชิวๆฟาร์มได้สบายๆนะครับไม่ต้องมาคอยเปลี่ยนนกฟ้าให้มันด้วยนะครับอาทิเช่นยังไงนะครับ อาทิเช่นสมมุติผมจะยกตัวอย่างนะครับเป็นตัวแจกที่ทุกคนน่าจะมีกันนะครับ คือตัวทามะโมะ <coughs> นะครับ เนี่ย ทามะโมะนะครับคุณไม่ต้องเสียเวลาไป เปลี่ยนมิตามะให้มันนะครับไม่ต้องเสียเวลาไป คอยสลับดารุมะอะไรทั้งนั้นนะครับ ไหนวะ อ่ะเนี่ยสมมุตินะครับ ไม่ได้ใส่นกฟ้านะครับคุณก็ฟาร์ม ฟาร์มอย่างนี้นะครับฟาร์มยาวๆเนี่ยอย่างเงี้ย คุณคุณจะโอเคแล้วคุณจะดีกว่านะครับเพราะอะไรนะครับเพราะคุณฟาร์มหลังเซเม คุณฟาร์มหลังเซเมแล้วนะครับคุณไม่ต้องไปใส่นกฟ้ามานะครับเพราะถ้าเกิดคุณ ฟาร์มหลังเซเมอ่ะ คุณจะใส่นกฟ้ามาคุณจะเอาตัวสีลูกไฟมาฟาร์มให้มันลำบากคุณเพื่ออะไรนะครับ เนาะ ถ้าเกิดคุณฟาร์มหลังเซเมนะครับตัดตัดเรื่องนกฟ้าออกไปตัดออกไปได้เลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไม่โอเคนะครับแล้วว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณฟาร์มก่อนเซเมได้โอเคคุณใส่นกฟ้ามามันช่วยทำให้คุณฟาร์มได้เร็ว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 นะครับแต่ข้อเสียคือคุณก็ต้องมานั่งคอยเปลี่ยนตัวนกฟ้าให้ดารุมะแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าคุณใส่นกฟ้ามาแล้วผลตอบแทนที่คุณได้คือคุณสามารถฟาร์มก่อนเซเมได้โอเคอย่างนี้ได้นะครับแต่ ถ้าคุณใส่นกฟ้ามาแล้วนะครับคุณยังต้องฟาร์มหลังเซเมอยู่คุณอย่าไปทำนะครับมันเสียเวลานะครับ ถ้าเกิดคุณฟาร์มหลังเซเมนะครับคุณก็ใช้ตัวทัมโมะนะครับแล้วก็ใช้คุรุโมโจนะครับฟาร์ม มันจะทำให้คุณฟาร์มได้ไหลลื่นมากกว่านะครับมากกว่าที่คุณจะต้องมาเสียสละตัวละครดารุมะของคุณนะครับไปใส่นกฟ้าทุกๆครั้งที่ อี เอ็กซ์ พี มันเต็มนะครับเนาะแล้วคุณยังต้องมานั่งฟาร์มหลังเซเมอย่างเงี้ย มันไม่ใช่เรื่องนะครับถามว่ามันทำได้ไหมก็ทำได้นะครับแต่มันไม่ดีนะครับก็เอาไปเก็บเอาไปคิดกันนะครับก็สำหรับผมนะครับก็คือความเห็นผมเลยก็สรุปเลยแล้วกันนะครับถ้าใส่นกฟ้าแล้วต้องฟาร์มให้ได้ก็ต้องฟาร์มให้เร็วกว่าเซเมนะครับ ถ้าคุณเสียสละเวลาของคุณนะครับ เอานกฟ้าไปใส่ให้ดารุมะ คุณต้องฟาร์มให้เร็วกว่าเซเมให้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณใส่นกฟ้าไปแล้ว คุณยังฟาร์มหลังเซเมอยู่นะครับ อย่าไปทำ คุณเอาพวกนี้มาฟาร์มนะครับ เพราะยังไงคุณฟาร์มหลังเซเมอยู่แล้วนะครับ เนาะ คุโรโมโจก็อาจจะช้าหน่อยเพราะแอนิเมชันมันช้านะครับ แต่คุโรโมโจผมก็เคยทำไปแล้วแบบเร็วกว่าเซเมนะครับ แล้วก็ตัวทามโมะนะครับทามโมะ เอส เอส อาร์ นะครับ ก็เป็นหนึ่งตัวที่สามารถฟาร์มแบบเร็วกว่าเซเมได้นะครับ แล้วก็ฟาร์มแบบหลังเซเมได้ชิวๆนะครับ แต่ฟาร์มแบบเร็วกว่าเซเมได้มิตามะมันต้องแน่นกว่านี้นะครับ มิตามะผมยังไม่ค่อยแน่นเนาะ มันต้องเป็น rune บอสนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิด rune บอสผมมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้อีกทีแล้วกันนะครับ เนาะ ก็ ใครอยากจะใช้ ใครอยากจะทำอะไรก็ เก็บไปพิจารณา <laughs> เก็บไปคิดนะครับ เก็บไปคิดกันเอานะครับ ว่าคุณเสียสละเวลาของคุณใส่นกฟ้าให้ดารุมะไปแล้วนะครับ คุณยังจะต้องมาฟาร์มหลังเซเมอีกแล้ว เอ้ย คุณเสียสละนกฟ้าให้มันให้ดารุมะมาใส่เนี่ย คุณยังต้องฟาร์มหลังเซเมอยู่อีกหรือ นะครับ ถ้าคุณฟาร์มก่อนเซเมไม่ได้นะครับ เอาไอ้ตัวพวกนี้ฟาร์มนะครับ ไหลลื่นกว่าเยอะนะครับ ไม่ต้องมาคอยเปลี่ยนจอเปลี่ยนหน้ามา ใส่ดารุมะ เอ้ย มาใส่นกฟ้าให้ดารุมะอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ การใส่ดารุมะที่ผมว่ามันโอเคนะครับ ใส่ดารุมะ เอ้ย การใส่นกฟ้าให้ดารุมะที่ผมว่ามันโอเคคือฟาร์มแบบ เร็วกว่าเซเมนะครับ อาทิเช่นพวกอีบามึนเนี่ย ฟาร์มแบบเร็วกว่าเซเมนะครับ เพราะว่า คุณใส่นกฟ้ามาแล้วผลตอบแทนที่คุณได้คือคุณนะครับ one hit kill ได้ก่อนเซเมเปิดได้ก่อนเซเมจะใช้ยันทำลาย เอ้ยใช้คาถาดวงดาวนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ดีนะครับ แต่ว่าถามว่ามันดีมากไหม ก็ยังดีไม่เท่ากับให้ตัว damage ใส่นกฟ้ามานะครับ เนาะ ถ้าเกิดเป็นตัว damage ที่ใส่นกฟ้ามานะครับ มันก็จะเป็นขั้นที่ดีที่สุดเนาะ เพราะว่ามันจะไม่อยู่ในเงื่อนไขที่ว่าฟาร์มก่อนฟาร์มหลังเซเมแล้วนะครับ แล้วมันไม่อยู่ในเงื่อนไขที่ต้องเอาดารุมะไปใส่นกฟ้าแล้วนะครับ อันนี้ขอยกยอดไว้นะ แต่ถ้าเกิดคุณยังใช้ดารุมะใส่นกฟ้ามานะครับ คุณต้องฟาร์มก่อนเซเมให้ได้นะครับ ถ้าคุณยังฟาร์มหลังเซเมแล้วก็รอเซเมใช้ buff ดาบเนี่ย คุณไปทำทำโม เอส อาร์ นะครับ คุณไปเอาคุโรโมโจมาฟาร์มแบบเดิมอ่ะดีแล้วนะครับ อย่าไปทำอะไร ให้มันยุ่งยากนะครับเนาะ ก็ทั้งๆที่คุณใช้คุโรโมโจฟาร์ม โดยที่คุณไม่ต้องคอยเปลี่ยนนกฟ้าให้ดารุมะ มันก็ฟาร์มไหลลื่นฟาร์มยาวๆอยู่แล้วนะครับ คุณจะไปทรมานตนที่ว่าต้องเอานกฟ้าไปใส่แล้วก็ฟาร์มหลังเซเมอยู่อีกทำไมนะครับ ก็ อันนี้ก็พูด <coughs> ให้คิดกันนะครับเนาะ แต่ถ้าเกิดใครบอกโอ้ผมก็ไม่ได้เสียเวลานะครับ ผมมีตัวทามาโมะผมอยากจะสลับหน้าจอมาใส่นกฟ้าให้ดารุมะ อันนั้นก็ แล้วแต่ท่านนะครับเนาะว่าท่านอยากจะเล่นแบบไหนอยากจะทำแบบไหนนะครับ เพราะว่าเกมมันไม่ได้ fix นะครับ ว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะครับ ผมแค่เพียงมาแนะนำนะครับ ว่าใส่นกฟ้าแล้วต้องได้ค่าเอต้องได้ผลตอบแทนยังไงนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ใส่นกฟ้าทำยังไงให้มันดีกว่านะครับเนาะก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ <coughs> การฟาร์มแบบว่าใส่นกฟ้าฟาร์มนะครับ ก็ เอาความคิดส่วนตัวเลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดทำตัว damage ใส่นกฟ้าไม่ได้นะครับ ก็ไปเล่นตัวธรรมดาเหอะเนาะ อย่าไปเสียเวลาเอานกฟ้ามาใส่ให้ดารุมะเลยนะครับ เนาะ ต่อให้คุณฟาร์มก่อนซีเมได้ก็จริงนะครับ แต่คุณต้องเอานกฟ้ามาใส่ให้ดารุมะ มันก็ มันก็ มันก็แบบตะกุกตะกักนิดนึงอะนะ <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้นะ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ สำหรับใครที่สอบถามเข้ามานะครับ ว่าใส่นกฟ้าฟาร์มดียังไง ใส่นก ไม่ ไม่ใส่นกฟ้าฟาร์มมันดียังไงนะครับ ก็ ไปแล้วนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายไปแล้ว แล้วก็เจอกันหลังอัปเดตนะครับ <laughs>